เป็นตำนานทหารไทยในกองทัพ เป็นตำรับ นักรบเคารพได้ เป็นตำราให้คนไปจนตายเป็นคำพียอดชายลายเสแดง ในวงการทหารไทยใช่ยอมรับ อุปสรรคให้แดงไม่หวั่นไหว ทั่วไทยนึกไม่ถึงใครทำลาย แท้จริงใช่เขารักไทยป้องทำลาย คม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 เสแดงแทงชนคนชนแต่คนชั่ว คมเสแดงแทงทั่วชั่วสลง คนชั่วช้า สามานต้านเสแดง คนกล้าแกล่ง แย่งยืนความชื่นชม เพชรแห่งโพธารามงามระยับ ดวงลาลับ อับแสงแรงคืนคม ถึงกองทัพ ขับใสไม่นิยม ไทยชื่นชมใจเททุ่มเสแดง เป็นตำนาน ทหารไทยในกองทัพ เป็นตำรับนักรบเคารพได้ เป็นตำราให้ขน ไปจนตาย เป็นคัมภีร์ ยอดชายลายเสแดง คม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 เสแดงแทงชนคนชนแต่คนชั่ว คมเสแดงแทงทั่วชั่วสลง คนชั่ วช้า สาบานต้านเสแดง คนกล้าแกร่ง แย่งยืนความชื่นชม เพชรแห่งโพธารามงามระยับ ลวงลาลับ อับแสงแรงคืนคม ถึงกองทัพ ขับใสไม่นิยม ไทยชื่นชม ใจเททุ่มเสแดงไทยชื่นชม ใจเท ท่วมเสแดง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผม ADDY ธนากรครับกับรายการ Variety ADDY Talk ครับ ไม่ได้มาคุยกันแบบนี้นานแล้วครับ กับสไตล์สบายๆนะครับวันนี้อาจจะยืนเปิดหัวรายการนะครับกับรายการ Variety ADDY Talk บรรยากาศช่วงนี้เรื่องของการเมืองนะครับก็ค่อยๆนะครับที่จะดีขึ้นนะครับ ค่อยๆนิ่งขึ้นนะครับ ทุกอย่างเป็นไปตามครรลองครับท่านผู้ชมฮะ และก็เช่นเคยครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ ภารกิจนะครับ ของผู้ชายที่ชื่อ ADDY ธนากร ที่ติดตามรายงานนะครับข่าวของท่านพลตรีดร.ขัตติยะสวัสดิผลนะครับ ก็ทำให้ถึงที่สุดครับ วันนี้นะครับผมได้นำบรรยากาศ ของพิธีพระราชทานเพลิงศพของท่านเสธ.แดง นะครับมาให้คุณผู้ชมนะครับที่ไม่มีโอกาสเข้าไป สัมผัสกับบรรยากาศภายในบริเวณงานพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับของท่านเสธ.แดงมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ในวันงานเนี่ยนะครับ ของพิธีพระราชทานเพลิงศพเนี่ยนะครับคนที่หลั่งไหลคนที่ศรัทธานะครับที่เข้ามา ร่วมในพิธีครั้งนี้ พิธีงานศพพระราชทานเพลิงศพของเสธ.แดงครั้งนี้ มืดฟ้ามัวดิน เยอะแยะมากมายมหาศาลเหลือที่จะกล่าวได้การคาดคะเนคร่าวๆนะครับคาดว่าน่าจะประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น คนในช่วงเย็นนะครับ หนังสือบางฉบับนะครับก็ลงไปอยู่ที่ประมาณหลายพันคน บางฉบับนะครับก็ลงไปหลายหมื่นคน นะครับ อันนี้ในข้อเท็จจริงนั้น สำหรับผมที่อยู่ในบริเวณงานจริงๆนั้นนะครับเรียนให้พี่น้องได้ทราบว่านะครับมากมายจริงๆนะครับน่าจะประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆ ห้าหมื่น เศษๆโดยเฉลี่ยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับจำนวนคนจะมากมายมหาศาลเท่าไหร่นั้น เป็นอีกประเด็นหนึ่งครับ ซึ่งในพิธี การ การพระราชทานเพลิงศพนะครับในพิธีพระราชทานเพลิงศพของท่านเสธ.แดงเนี่ยนะครับ ทุกคนมาด้วยความศรัทธา ทุกคนมาด้วยความรัก มาไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับท่านเสธ.แดง นะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องราวของการเมืองใดๆทั้งสิ้น ผมในฐานะพิธีกรที่อยู่ในงาน ด้วยนะครับผมก็จะประกาศอยู่เสมอระลึกนึกถึง คนที่เรารักเราศรัทธาเท่านั้น ในสถานการณ์นะคุณผู้ชมฮะหลายๆคนก็พยายามจะดึงให้ไปข้องเกี่ยวกับเรื่องการเมือง นะครับ แม้แต่ในพิธีงานศพก็ไม่เว้นกัน นะครับผมต้องคอยประกาศคอยบอกย้ำเตือนเสมอๆว่าพวกเรามาทุกคนที่มาร่วมใน พิธีพระราชทานเพลิงศพเสธ.แดงในวันนั้นเนี่ยนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับวันอังคารที่ผ่านมานั่นนะครับ เรามุ่งเน้นในความรักความศรัทธาและมาไว้อาลัยให้กับท่านเสธ.แดงนะครับ ต้องย้ำกันไปสำหรับเรื่องนี้ เพราะช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆเริ่มคลี่คลายเริ่มเบาบางลง นะครับการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนในหลายๆภาคส่วนนะครับก็เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ ความปกตินั้นก็คือ การได้ทำมาหากิน การได้ สบายอกสบายใจกับสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ เรื่องราวต่างๆจะหนักหนาสาหัสจะมีคลื่นใต้น้ำหรือไม่จะมีอะไรหรือไม่นั่นขอให้เป็นในเรื่องของอนาคต แต่ปัจนี้นะฮะปัจจุบันนี้นะครับ อยากจะให้ เรื่องราวของท่านเสธ.แดงเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆคน ให้กับทุกภาคส่วน กับผู้ชายคนนี้ครับ กับพิธีพระราชทานเพลิงศพของท่านเสธ.แดงบรรยากาศต่างๆผมนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันทุกแง่มุม เชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผม ADDY ธนกรครับพาคุณผู้ชมนะครับ มา อยู่ในบรรยากาศนะครับ ของพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับของท่านพลตรีดร.ขัตติยะสวัสดิผลนะครับซึ่งบรรยากาศตอนนี้เวลานี้นะครับประมาณ สิบนาฬิกา นะครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับคลื่นมหาชนหลั่งไหลมาแน่นขนาดวัดตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฉันเพลนะครับ แล้วก็ถวายพระทหารเพลแก่ สามเณรที่บวชหน้าไฟ นะครับจำนวนทั้งสิ้นสามสิบสามรูปนะครับ แล้วก็ ประชาชนมวลชนสื่อมวลชนทางฝั่งด้านหลังผมนะครับทุกสื่อทุกช่องทุกแขนงนะครับมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศต่างๆนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ นำไปชมภาพต่างๆเกี่ยวกับบรรยากาศที่เกี่ยวข้องกับพระราชทานเพลิงศพวันนี้พิธีพระราชทานเพลิงศพวันนี้นะครับของท่านเสแดงนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับอยากจะชมบรรยากาศภายในงานนะครับที่ไม่มีความสามารถที่จะมาได้นะครับและสำคัญที่สุดนะครับ วันนี้นะครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมของตระกูลสวัสดิผลเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้เราจะไปชมภาพบรรยากาศต่างๆพร้อมๆกันครับ อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็คือพี่เจี๊ยบนะครับเป็นผู้ที่ประสานงานดำเนินงานนะครับร่วมกับผมนะครับมาตลอดงานนะครับตั้งแต่วันแรกเลยนะครับนั่นก็คือพี่เจี๊ยบนะครับไม่ได้ พักได้ผ่อนกันเลยทีเดียวนะครับนะครับก็ยังปฏิบัติหน้าที่นะครับเป็นพิธีกรร่วมกับผมนะครับเพื่อจะชี้แจงการประสานงานต่างๆนะครับภายในบริเวณงานนะครับส่วนหน้าที่กับผมเองก็หน้าที่รับหน้าที่พิธีกรภายในงานประสานงานเช่นเดียวกันกับพี่เจี๊ยบนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับบรรยากาศภายในตอนนี้นะครับเท่าที่เห็นแล้วนะครับที่นั่งอยู่ข้างๆผมด้านซ้ายมือนะครับก็เป็น คุณแม่หนิงนะครับพี่สาวนะครับของท่านเสแดงนะครับ ที่นะครับ มาร่วมงานอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็สร้างความปลาบปลื้มใจนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับให้กับครอบครัวสวัสดิผลนะครับในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับ บรรยากาศนะครับโดยทั่วไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเดินนะครับพูดคุยนะครับกับ
มาร์ทมาร์ทเอาขึ้นนี่ใช่ไหม
นะฮะ บุคคลหลายๆคนนะครับที่มีความรักมีความอาลัยนะครับมีความศรัทธาในตัวของท่านเสแดงนะครับนะฮะบรรยากาศตอนนี้ ครับคุณผู้ชมครับบริเวณงานตอนนี้เนืองแน่นไปด้วยฝูงชนนะฮะคลื่นมหาชนที่หลั่งไหลกันมานะครับเพียงแค่เวลา สิบนาฬิกาเท่านั้นของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับบริเวณของวัดสมทั้งหมดนะครับมีประมาณนะครับ สิบศาลานะครับตอนนี้เท่ากับว่านะครับทุกศาลานะครับปิดเป็นการชั่วคราวนะครับเฉพาะงานศพนะครับพิธีพระราชทานเพลิงศพของท่านพลตรีดรขัตติยะสวัสดิผลหรือว่าเสแดงเท่านั้นนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบริเวณรอบนอกครับตอนนี้คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเพราะว่าในช่วงประมาณเที่ยงนะครับเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเราจะมีการเคลื่อนศพของท่านเสแดงนะครับเพื่อจะเวียนรอบเมรุครับ ครับอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมทราบนะครับตอนนี้ทั้งคลื่นนะฮะทั้งสื่อมวลชนนะครับ รวมถึงนะครับมหาชนต่างๆที่ยืนอยู่ข้างๆผมนะฮะน้องเดียนะครับน้องเดียครับอนุญาตทางนี้นิดหนึ่งฮะจาก เอ็ม วี นะครับน้องเดียครับวันนี้เราได้รับนะครับพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมนะครับในพิธีพระราชทานเพลิงศพของคุณพ่อน้องเดียรู้สึกยังไงบ้างครับเป็นตัวแทนครอบครัวพูดในเอ่อเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับ
ก็ดีใจอะค่ะ แล้วก็ปลื้มปิติแทนคุณพ่อค่ะ
มีความภาคภูมิใจในตัวคุณพ่อมากน้อยแค่ไหนครับ
ภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจมากๆ คือดีใจมากที่ได้ที่เกิดมาเป็นลูกคุณพ่อ
ครับ
ค่ะ
แล้วแนวทางการใช้ชีวิตนะครับในอนาคตต่อไปน้องเดียคิดว่าจะดำเนินงานอย่างไรครับจะวางตัวนะครับใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปครับ
ก็ทำตัวปกติอะค่ะ แล้วก็ทางงานทางด้านกฎหมายก็คือยังทำอยู่เหมือนเดิม แล้วก็อาจจะต้องมีอีกหน้าที่หนึ่งก็คือดูแลเรื่องพรรคคติยธรรม
ครับผม
อีกหน้าที่หนึ่งค่ะ
ครับผมเรื่องของพรรคจริยธรรมนะครับในความหมายในความรู้สึกนะครับเราคิดว่าเราจะสานต่อนะครับในแนวทางในรูปแบบที่คุณพ่อจัดวางไว้อย่างไรบ้างครับ
ก็คือทำทุกอย่างตามที่คุณพ่อตั้งใจไว้เลยเพราะคุณพ่อวางระบบทุกอย่างไว้หมดแล้ว ก็คือดำเนินการตามคุณพ่อเลยอะค่ะ
ครับผมพูดได้ง่ายว่าคุณพ่อเตรียมการไว้ทั้งหมดแล้วเพียงแต่ว่าเขาไปควบคุมดูแลแทนคุณพ่อนะครับในส่วนของบริหารพรรคนะครับฮะคุณผู้ชมครับนะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะคุณอาจจะได้เห็นนะฮะนักการเมืองนะครับสาวสวยอีกคนหนึ่งนะครับจากพรรคขัตติยธรรมนะครับก็คือน้องเดียขัตติยา
ใช่ค่ะ
นะฮะสวัสดิผลนะครับ ว่าที่หัวหน้าพรรคขัตติยธรรมคนใหม่นะครับ สำคัญที่สุดนะครับคืออยากจะให้พรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องของพวกเราทุกคนนะครับ ที่ ดูแลเรื่องพรรคมาด้วยกันนะครับอยากจะให้ทุกคนนะครับช่วยกันเป็นปึกแผ่นนะครับเพื่อเราจะดำเนินการนะครับ อันนี้คือฝากฝากไว้นะครับทางด้านการเมืองที่ถูกต้องนะครับตามคลองคองธรรมตามรัฐธรรมนูญนะครับต่อไปนี้นะครับอยากจะให้บ้านเมืองสงบนะครับพร้อมกับนะครับพี่แดงท่านเสแดงนะครับสงบไปพร้อมๆกับพี่แดงเสแดงพลตรีดรขัตติยะสวัสดิผลครับ ก็ เดินนะครับสอบถามดู